ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หัวหินนะคะ วันนี้เราจะพาพักที่โรงแรมพุทธรักษา ก็เดี๋ยวเรามาดูวิวโรงแรมกันดีกว่าค่ะ ว่ารอบๆเป็นยังไงเพราะว่าที่นี่สวยมาก เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ตรงนี้จะเป็นฝั่งที่พักนะคะ ไม่ติดกับริมทะเล เดี๋ยวจะพาดูรอบๆก่อน แล้วก็จะพาดูอีกฝั่งหนึ่งที่ติดริมทะเล ตรงนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระว่ายน้ำรวมของฝั่งที่ ติดไม่ติดทะเล ยังไม่มีคนมาเล่นเลย ร้อนอยู่ มาถึงแล้วค่ะ เป็นห้อง สระว่ายน้ำค่ะวิวสระว่ายน้ำ ข้างในด้วยค่ะ อ๋อ มีที่นั่งด้วย ดูวิวกันค่ะ อ๋อบรรยากาศดีอะ สระว่ายน้ำมี ให้เล่น ฟุตบอลวอลเลย์บอลชายหาด